สวัสดีครับ ในวิดีโอคลิปนี้จะสาธิตวิธีการวาดไข่สีรุ้งนะครับ เริ่มต้นก็ ไปเลือก brush ก่อนนะครับ อันนี้ก็เลือกเป็น round brush นะครับ ซึ่งอยู่ในหมวดหมู่ของ painting นะครับ จากนั้นเราก็ วาด รูปไข่นะครับ สีอะไรก็ได้นะครับ เลือกมาสีหนึ่งนะครับ เลือกมาสักสีหนึ่ง สีอะไรก็ได้นะครับ ครับพอเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปที่ปุ่มนี้ครับ สร้าง layer ใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็คลิกบวกนะครับ สร้าง layer ใหม่นะครับ จากนั้นก็คลิกตรงนี้ครับ แล้วก็เลือก clipping mask นะครับ โอเคนะครับ อธิบายนิดนึงครับ clipping mask คืออะไรนะครับ ก็คือว่า ถ้าเราวาดนะครับลงไปใน layer นี้นะครับ ที่มี สัญลักษณ์รูปนี้นะครับ ที่เป็น clipping mask นี่นะครับ สิ่งที่เราวาดเข้าไปนะครับ เช่นเราอาจจะวาดเป็นเส้นตรงเส้นหนึ่งนะครับ ขีดยาวไปตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับว่าเขียนใหม่นะครับ ผมขีดเส้นหนึ่งเส้นแล้วกันครับ ตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ ผลที่ออกมานะครับ มันจะออกมาแค่เป็นบริเวณนี้นะครับ แค่นั้นเองนะครับ ก็คือ มันจะไม่ล้นออกไปนอกขอบเขตของ ที่เราวาดไว้ที่ layer ด้านล่างนะครับ อันนี้คือ clipping mask นะครับ สิ่งที่เราวาดบน clipping mask นะครับ จะไม่ล้นออกไปนอกขอบ ที่เราวาดไว้ใน layer ด้านล่างของมันนะครับ คือแทนที่มันจะออกมายาวขนาดนี้ถูกไหมครับ มันจะไม่ออกมาทั้งหมดนะครับ เพราะเราตั้งไว้เป็น clipping mask แล้วนะครับ จะออกมาแค่นี้เองประมาณนี้นะครับ เพราะเราก็สบายแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะ เรียกว่าลงสีได้อย่าง ค่อนข้างจะไม่ต้องกังวลนะครับ ว่าจะ ออกไปนอกขอบเขตของรูปไข่รูปนี้นะครับ จากนั้นเราก็ไปเลือกสีนะครับ แล้วก็ที่ layer นี้นะครับ layer 2นี้นะครับ เราก็ไปเลือกสีนะครับเริ่มต้นสีแดงก่อนนะครับ สังเกตไหมครับผมระบายไหมครับ นอกขอบเขตนะครับ แต่ว่า ตอนระบายเนี่ยระบายนอกขอบเขต แต่ว่าสีเนี่ยจะไม่ล้นออกมาข้างนอกขอบเขตนะครับ แล้วก็ระบายเป็นสีส้มนะครับ ก็เลือกสีเอานะครับที่ palette นะครับ สีเหลืองนะครับ แล้วก็เขียวครับ ครับนี่ครับ ก็ระบายไปนะครับ ระบายไปก็อย่างสบายใจ เพราะว่าเราเลือก layer ที่เราระบายเนี่ยเป็น clipping mask แล้วนะครับ เขาก็จะระบายเฉพาะในขอบเขตของ ที่เราวาดรูปไข่ไว้ด้านล่างเท่านั้นนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการ วาด รูปไข่นะครับ ที่มีสีรุ้งใน โดยใช้ Procreate นะครับ